ครับมาดูภาพเขียนฝาผนังนะครับ สมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ เป็นพระอุโบสถ ไม้นะครับ แล้วก็มีสร้างปูน ขึ้นมาเป็นฐานนะครับ ภาพเขียนฝาผนัง พระอุโบสถ ที่เรียกว่าพระอุโบสถเพราะว่าเป็นพระอารามหลวงนะครับ ก็จะเรียก เป็นพระอุโบสถ